เสียงแบบไม่ยัง อีนางเอก
เออ
โอ้ยน้องมึงเอา
แม่ ไม่หนูบ่ดัง
พี่น้องเอ้ย นางเอกข่อยกำลังเบ่งบาน ยาวออกมาดังเปียเปียข่อยว่ามันเสียงหยัง
เสียงหยังละแม่
เสียงเนี่ยสาวลูกกูแตก เอาลูก
อันแม่
ขา
อันปานดำออกมานี่เห็นไอ้บุญสู้ของปานอยู่บ่
มาหันกันลักลักล่อล่ออยู่แถวนี้ตัวละลูก
เห็นอยู่บ่แม่
เอา
อุ้ยไอ้บุญสู้อยู่ใส่ละไอ้บุญสู้
มันหาย เอา
เอาอยู่ใส่ละไอ้บุญสู้
ปาน
เอาไอ้บุญสู้ปานเอาอยู่พุ่นตัวน่ะ
ปาน
พี่บุญสู้
โอ้ รถแกมันตับรถอีแท็ก
ตายกูตาย
มาเอาแม่มาเอามาขึ้นแม่
โอ้ยพี่บุญสู้
โอ้
ว่ามันรถแล่นลงเขา พี่
เบิ่งกันเบิ่งกัน
เป็นยังไงล่ะพี่
พี่หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกนอนลงนอนลงน้องจะช่วย เอา
โอ้ย
โอ้ย
เอาไอ้ขึ้นดีๆ
เอาลุกขึ้นพี่บุญสู้
แม่กูว่ามวยปั๊มปะเนี่ย
โอ้ย
เบิ่งไอ้อยู่ดีเด้อ
จ้า
อาชลี
เออ
คอยไปเซ็นสัญญากับหลวงพ่ออีกก่อน
เออ
เนี่ยหลวงพ่อเฮาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะยากไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเงินสิเฮีย
ใส่ละพี่
เป็นห่วงเงินหลายกว่าคนในตอนนี้
มาก็ต้องมีที่
ปานพี่กินหอดปานซะเหลือเกินพี่กินหอดปานซะ
ปานก็ขึ้นออดพี่บุญสู้ซะเหลือเกินพี่ค่ะ
ไอ้กอดจะบาทแน่
เออกอดกันแล้ว
กอดกันแล้วบ่บาดนี้
ความหักอมตะพี่น้อง
ค่อยไม่อยาก
ไอ้ลง
เลยพี่สนีนางเอกอ้วนเกิน
ลงศาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา
ไม่เอาหรอกหมอลำคณะ
ไอ้บุญซัว ซัว เป็นอย่างจะคอยเอิ่นว่าปากแท้
เดี๋ยว
เป็นอย่างจะคอยเอิ่นว่าปากแท้
ไป หลวงพี่
วะสิมาหลวงพี่นี่หยัง
มาจากไหนปะยะค่ะ
อาของกับมาจะบุญละนั่นมาหาอันหลวงพี่เอาอันไอ้บุญสู้อยู่วัดได้ พ่อผู้เด็ก
คนจะเลยคือบักขามป้อมแท้
โอ้ย
เดี๋ยว
อันไอ้บุญสู้แล้วบวชอยู่นี่อีหลากก็เลยโกนผมมาว่าสิบวชฟรีฉันเด็ก
บวชที่
จ้า
บวชที่หนีซ้ำ
จ้า
เอิ้นไผเกาะ
เอิ้นไอ้บุญสู้กับเอิ้นเจ้าหันดิ
กูว่าเป็นบุญสู้
บอกเอาเจ้าเป็นไผ่
กูนี่บุญลี่
สิมาบุญลี่จังไหนพระเอกเขาชื่อบุญซัว
พุ่นบุญสู้อยู่พุ่นกอดกันอยู่พุ่น
พี่ไหมลูก นิมิตซัว
กอดกันอยู่
ซัว เท้า ก่อน